สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นโหมดแชมเปี้ยนลีกนะครับในซีซั่นมนุษย์หมาป่าซีซั่นที่1นะครับใน arena ที่2นะครับโอเคใน arena ที่2นะครับก็ผมจะใช้เซตคุกกี้รสแบล็คเบอร์รี่นะครับเป็นผัดแรกนะครับก็คือตัวนี้เลย ส่วนผัดที่2นะครับ จะใช้ตัว คุกกี้ภูตอัคคีนะครับเป็นผัดที่2นะครับส่วนตัวเพชรสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะใช้ผีพ่อบ้านนะครับประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวมาดูว่าผมจะได้คะแนนไปเท่าไหร่นะครับโอเคพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับ รู้สึกว่าด่านนี้ฮะจะมีการ เพิ่มคะแนนเยลลี่หมียักษ์นะฮะ โอเคผลัดที่2นะฮะ ขวดเลือดอยู่ข้างล่างอะ โอเคไม่เป็นไร โอเคกดบินเลยฮะ โอเคได้ไป407ล้านนะครับในด่านอารีนาที่2นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดแชมเปี้ยนลีกนะครับในวันนี้เนาะกับ arena ที่2นะครับส่วน arena ที่3เนี่ยเดี๋ยวพบกันใหม่ใน คลิปหน้าก็แล้วกันเนาะนะครับก็ ก่อนที่จะไปนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องของคุกกี้ตัวใหม่กันก่อนนะครับซึ่งคุกกี้ตัวใหม่นะครับตัวต่อไปที่จะมานะครับรู้สึกจะเป็นระดับ Legendary นะครับก็คือชื่อคุกกี้ว่า คุกกี้ผู้รักษามิติเวลานะครับซึ่ง จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่13พฤศจิกายนนี้นะครับวันนี้วันที่12เนาะก็ อัปเดตมาวันพรุ่งนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูว่า คุกกี้ตัวนี้จะเป็นยังไงซึ่งความสามารถเนี่ย เราเห็นกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะกับคลิปวิดีโอ preview อัปเดตนะฮะในช่อง Cookie Run นะซึ่งผมก็ดูมาแล้วก็ความสามารถก็ โหอลังนะปกติระดับ Legendary เนี่ยความสามารถแบบ มันก็อลังอยู่แล้วเนาะมันก็เหมือนกับคุกกี้มังกรนะฮะอย่าง Dragon Cookie แก้วมังกรกับ Dragon Cookie สับปะรดอ่ะโหแบบอลังมากอะเนาะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามารอดูอัปเดตอีกทีหนึ่งในวัน พรุ่งนี้นะครับส่วนอัปเดตที่จะมาพร้อมกันเลยเนี่ยก็คือโหมดนี้เลยฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน มันก็ชื่อโหมดว่า ยุทธการฝ่ามิติทะลุเวลาซึ่ง ในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะอัปเดต chapter 11ถึง15นะครับเพราะฉะนั้นใครที่รอเล่น chapter 11ถึง15เนี่ยก็น่าจะรอเล่นวันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมกะว่าเดี๋ยวจะรีบปั่นให้เร็วที่สุดอ่ะก็คือเล่นตั้งแต่ chapter 11ถึง15เนี่ยเพราะว่าถ้าเล่นจบ chapter 15ปุ๊บรู้สึกว่า จะได้ skin ล็อบบี้เลยนะ เนี่ยฮะแก้ไขเวลา chapter 15ให้สำเร็จนะฮะก็จะได้ตัว skin ล็อบบี้มานะครับประมาณนี้เนาะโอเคก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับฝากกด Subscribe ด้วยละกันเนาะในคลิปนี้นะครับแล้ว ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ